สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ส่งกำลังใจมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ชีวิตสาวสกลอยู่ ในต่างแดน บ่มีหยังดอกอยู่กับเป็ดนี่ละจ้ะ กินอิ่มแล้วพากันไปแล้ว โอ้ย เป็ดเป็นหยังน้อเบิ่งมันย่างบ่ได้ตัวนะตัวผู้ซ้ำ มามามาเข้ามาแม่เข้ามาแม่ เข้ามา เร็วเร็ว เร็ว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  เข้ามาเลย มา ไปใส่เบิดแล้ว ข่อยแต่ว่าเป็ดข่อยบ่ไข่พี่น้องเอ้ยข่อยพ้อไข่เป็ดข่อยพ้อไข่เป็ด นี่ เป็ดไข่แล้ว ตัวใดน้อลอยไข่นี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 ่ จักไข่แต่ยามใดเบิ่งแน่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหน่วย โอ้ยได้กินไข่เป็ดแล้วเด้อจ้าจักเป็ดตัวใดไข่นี่ไข่แล้วไข่แล้วไปลอยไข่แต่ยามใดอันนี้ จนได้สิบเอ็ดหน่วยแล้วบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อตรงนี้ ตัวใดน้อไข่บัดนี้ โอ้ยเป็นหยังลูกคือย่างบ่ได้ลูกเป็นเปี้ยบ่ เพื่อนเพื่อนจ้า เป็ดโสมตัวนี้จักเป็นหยังนี่ เป็นเปี้ยบ่ย่างขยกขยกเป็นหยังลูก เจ็บขาเจ็บขาโอ้ย บ่ได้เข้ามาเลาะเบิ่ง เป็ดมัน หลักไข่ ตัวนี้ก็โอ้ยย่างบ่ได้ เป็นเปี้ยบ่เบิ่งแม่เบิ่งหนูลูกแม่เบิ่งหนูแม่เบิ่งหนู อือหือ มันเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเป็ดข่อยเป็นหยัง มันย่างบ่ได้ตัวนี้ ฮะมันสิเป็นเปี้ยบ่ เป็ดเป็นเปี้ยบ่ ย่างแค่แยกแค่แยกจักเป็นหยังนี่ เมื่อวานนี่คือดีๆอยู่ ได้กินไข่เป็ดแล้วจ้าอู้ดีใจดีใจตัวใดน้อไข่บัดนี้ สิได้เก็บไข่เป็ดแล้วบัดนี้ ว่าแต่ปีหน้าปีหน้ามันสิไข่มันมาหลอยไข่แต่ยามใดบุนี่ เพิ่งสิเห็น มาเด้อจ้าเอาไข่เป็ดไปทอดไปต้มเด้อนี่เป็ดออกไข่แล้ว จักมันหลอกลอยลอยลอยยามใดจ้าขอบคุณหลายๆจ้า